สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันศุกร์ที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินถึงกรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน
วันที่ สี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นของกรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าเวลาที่ประเทศไทยหนึ่งชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี หกหนึ่งสี่ เสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานนานาชาติกรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน นายหลิวเจี้ยน เอกอัครราชทูตกรมเอเชียตะวันตกและแอฟริกาเหนือ กระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน และอดีตเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย นายฉัตรชัยวิริยเวชกุล เอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่งทั้งสามเหล่าทัพ และข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ หลังจากมีพระราชปฏิสันถานด้วยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จแล้ว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมไชน่าเวิลด์กรุงปักกิ่งที่ประทับ การเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะทรงเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามความตกลงระหว่างกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งประเทศไทย กับสำนักงานบริหารอวกาศแห่งชาติจีนจำนวนสองฉบับ ณ ศูนย์สำรวจดวงจันทร์และวิศวกรรมอวกาศกรุงปักกิ่ง นอกจากนี้จะทรงเยี่ยมชมและทอดพระเนตรสถานที่สำคัญอาทิ สถาบันเทคโนโลยีด้านอวกาศจีน มหาวิทยาลัยปักกิ่ง มหาวิทยาลัยชิงหัว หอนิทรรศการประวัติศาสตร์พรรคคอมมิวนิสต์จีน พิพิธภัณฑ์ศิลปะหัตถกรรมและมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้แห่งชาติจีนกรุงปักกิ่ง โรงเรียนประถมศึกษาเหมียนหยางเซียนเฟิงหลู่สิรินธรเมืองเหมียนหยาง และพิพิธภัณฑ์ซานชิงตุยเมืองเต๋อหยาง โอกาสนี้จะพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางเซินอีฉินมนตรีแห่งรัฐ สาธารณรัฐประชาชนจีน และนายหวังอี้ สมาชิกกรมการเมือง ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกลางด้านกิจการต่างประเทศพรรคคอมมิวนิสต์จีน และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากกรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จลงหน้าอาคารทรงงานกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในวันคล้ายวันประสูติในการนี้ทรงบาตรพระสงฆ์สิบเก้ารูปซึ่งนิมนต์มาจากวัดในกรุงเทพมหานครนนทบุรีและสมุทรปราการโดยมีสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหายาเสพติดของประเทศทรงเป็นองค์ประธานโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One ซึ่งเริ่มดำเนินการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เพื่อรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดภายในประเทศมุ่งเน้นให้เด็กและเยาวชนเห็นคุณค่าในตัวเองได้รับการพัฒนาศักยภาพในด้านต่างๆสามารถเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด นอกจากนี้ยังทรงให้ความสำคัญกับคนที่ก้าวพลาดในโครงการใครติดยายกมือขึ้นโดยเสด็จไปทรงเยี่ยมสมาชิก To be Number One ทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดเพื่อติดตามการดำเนินงานและพระราชทานกำลังใจแก่สมาชิก ทั้งยังทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess ทรงตอบจดหมายที่สมาชิก To be Number One ขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวม นอกจากนี้ได้เสด็จไปทรงเป็นประธานในงานที่เกี่ยวกับการส่งเสริมภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวรวมทั้งอุตสาหกรรมภาพยนตร์และบันเทิงไทยที่จัดขึ้นในประเทศต่างๆเพื่อให้ประเทศไทยเป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างรายได้เข้าสู่ประเทศไทย จากนั้นเสด็จไปยังวัดเฉลิมพระเกียรติอำเภอเมืองนนทบุรีทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธมหาโลกาภินันทปฏิมาพระประธานพระอุโบสถต่อจากนั้นทรงปล่อยโคและกระบือจำนวนสิบสองตัวโดยได้พระราชทานแก่เกษตรกรในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกและพระราชทานไก่พันไข่แก่เกษตรกรพิษณุโลกและวัดคุณพุ่มวัดแห่งความกตัญญูจังหวัดพิจิตรรวมสองร้อยตัวเพื่อส่งเสริมอาชีพแก่เกษตรกรให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีมีอาชีพและรายได้ และทรงปล่อยนกเขาชวาที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจัดถวายจำนวนเจ็ดสิบสี่ตัว จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังลานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ และทรงปล่อยพันธุ์ปลาไทยเก้าชนิดได้แก่ปลาตะเพียนขาวปลาตะเพียนทองปลายี่สกปลาแก้มช้ำปลาสร้อยขาวปลากระแหปลาเทโพปลาโพงและปลาชะโอนที่กรมประมงจัดถวายรวม สี่แสนเก้าหมื่น ตัว
องคมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการโครงการเกษตรวิทยาครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ที่กรมพัฒนาที่ดิน นายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรีประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการโครงการเกษตรวิทยาและพลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีที่ปรึกษาโครงการเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการโครงการเกษตรวิทยาครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อติดตามผลการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมทั้งความก้าวหน้าการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และแนวทางการขับเคลื่อนแผนการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้สอดคล้องกับแผนปฏิบัติการโครงการเกษตรวิทยาระยะ ห้า ปี คือระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ รวมทั้งพิจารณาให้ข้อเสนอแนะในการจัดทำโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับโครงการเกษตรวิทยาเป็นศูนย์เรียนรู้ด้านการเกษตรที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานที่ดินส่วนพระองค์บริเวณบ้านกองแหะหมู่ที่สี่ ตำบลโป่งแยง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่เนื้อที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ไร่ให้กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นำไปพัฒนาแหล่งน้ำที่ดินเพื่อให้เกษตรกรทำการเกษตรได้อย่างเหมาะสมกับสภาพพื้นที่ รวมทั้งอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติให้สมบูรณ์ โดยดำเนินงานในรูปแบบบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานต่างๆให้เกิดเป็นศูนย์เรียนรู้และสาธิตด้านการเกษตรบนพื้นที่สูงแบบชุมชนมีส่วนร่วม สำหรับเกษตรกรในโครงการและพื้นที่ใกล้เคียงโดยได้สืบสานรักษาและต่อยอดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณปิยณีเทียมอัมพรดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ